โอเคครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Pillar Chase วันนี้ขอมาแก้มือหน่อยดีกว่า จากรอบก่อนที่ทำไว้ไม่ค่อยดีเลย ขอแก้มือสักรอบ ซื้อมาแต่ละตัวแม่งผมไม่เคยได้ใช้สักตัวถึงได้ใช้แค่ MX กับ b o u d y เนี่ย ไม่เหลือไม่ได้ใช้สักตัวเอาโอ้ เริ่มรอบแล้ว โอเคมีโรสแมรี่กับ b บ d ดี้บ d ดี้ผมกลัว b บ d ดี้มากกว่าโรสแมรี่เลย เดี๋ยวก่อนเก็บอันนี้ไว้ก่อน อันนี้ด้วย เดี๋ยวนะ ไวขนาดนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวทำไมเล่นกันไวจังเลยอ่ะ ชิบหายโคตรดังเลยประตู จริงๆอยากลองเล่นเจฟดูนะแต่ว่าผมกลัวว่าผมจะเล่นไม่ได้แล้วผมจะโดนด่า โอ้ย ไม่คิดว่าจะมาเจอตอนนี้อ้าว ผมกลัวบาวดี้มากกว่าโรสแมรี่เพราะบาวดี้มัน stamina แม่ง74เอ้ยหมายถึง stamina มันมีไม่จำกัดแล้วมันแบบความเร็วสูงตั้ง74ถ้าเกิดว่าเก็บเกรดครบ โรสแมรี่มันยังแบบว่าไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ สวัสดีจ้ะ โอ้อีก17วิ17วิโอเค แล้วทำไมเหลือแค่โรสแมรี่คนเดียวบาวดี้หายไปไหน อ๋อสงสัยไอ้เฮียนั่นโยนเกมจบแล้วจบ รอบแรก25 coin รอบต่อไปดูซิว่าจะมีใครโอกาสเป็น โอ้ในตอนนี้มีผมมี Uncle Samsonite ตรงนี้แล้วก็มีเจฟที่มีโอกาสได้เป็น ขอให้เป็นคนอื่นเถอะผมอย่าเพิ่งเป็นผมเลยยังไม่พร้อมเท่าไหร่อ่ะ โอเคคนอื่นอยู่ เป็นเจฟ แต่ skin นี้เท่นะเนี่ยเอาเฮีย skin ซอสปกติถ้าเป็นฆาตกรจะขึ้นจะเกิดข้างบนแล้วมันจะร่วงมาได้ แล้วมันจะร่วงตรงนี้เลย มาแล้ว ว้าว <laughs> ตกใจหมด เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่ ขอลองอย่าเพิ่ง เราคุยกันได้อ้ากูตายเลย แล้วกูไม่น่าไปกดปุ่ม W เลยเฮ้ย จะกดปุ่ม S เสือกกดปุ่ม W โอเคไม่ใช่กู แมปอะไรเนี่ย What the fuck ผมไม่เคยเล่นแบบนี้อ่ะ โอ้เหี้ยมาแล้วภาพมืดอีก โอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่ง สตาร์ไม่น่าไม่น้อยอย่าเพิ่ง อ้าย กูตายละ ซื้อมาผิดอันน่ะ จะซื้อแทงกี้มาเสือกซื้อซิกเซนมาอีก โอ้โห ตากูละ ดูเหตุ map ไหนเนี่ย ถ้าเป็น map ที่แค่ผมเล่นไม่ได้นะเนี่ย เอาละ ตาผมละ โอ้โห เฟรดดี้ฟาสแบร์ กูเดินติด เดินติดอะไรวะเนี่ย เงียบนิดนึงนะผม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะ ผมเล่น Hunter ไม่เก่ง เดินติดเหี้ยอะไรเนี่ย น่าจะเอาตัวอื่นมาแล้วเนี่ย ผมเล่นเป็น ผมเล่นโอเคสุดเนี่ย เป็น ไอ้ MX เนี่ย ผมเล่นโง่นะเฮียทุกคนอย่าไอ้นี่เลย ได้อยู่ Get over here ไม่โดนอีก อยู่ไหน โอเค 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 โอเคอยู่ ต้องตั้งใจเล่นแล้ว ต้องตั้งใจเล่นแล้ว เหยียบไม่โดนเหรอเนี่ย ก็เหยียบลม เขาว่าไงนะเมื่อกี้ เขามีซี่ใส่กูป่ะ เดินติดประตู 15 วิฆ่าใครไม่ได้เลย โอเค น่าเสียดายมากเลย อย่างน้อยก็ฆ่าได้3คน ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจหมดแล้ว เพราะว่ารอบก่อนที่เล่นไปเหมือนจะฆ่าใครไม่ได้เลยมั้ง ได้ 2-3 คนเองได้2คน ตอนนี้เป็นความภาคภูมิใจหมดแล้ว แถบอะไรพวกนี้มันไม่ขึ้นมาเลย บั๊กแน่นอนกู โอ้ย พี่คนนี้เขามีดูมกันเล็ด ผมว่าผมจะลองเล่น Forsaken ดูอะมีใครสนใจให้ผมเล่นไหมแบบว่าอยากให้ผมเล่นมีไหม เพราะตัวผมเองผมก็ ไม่ค่อย คือผมลองเล่นดูแล้วนะ Forsaken เนี่ย ผมเล่นแบบว่ามันก็เหมือนกับ Pillar Chase เลยคือผมเล่นอะไรพวกนี้ไม่เก่งเลย เล่นกากมาก แล้ว Forsaken นี่หนักกว่าหนักมากเลยสำหรับผม เพราะว่าผม มองไม่ออกว่าหลอดเลือดมัน ลดไปแค่ไหนแล้ว มันไม่มีแบบขึ้นบนหัวแบบใน Pillar Chase อะแล้วผมเห็นแค่มัน ยังไงนะ ผมเห็นแค่แบบ มันต้องดูมุมซ้ายจอล่างไงแล้วแบบมองยากอะ กูแอบอะเดี๋ยวครับ โอ้โห พีเซกับ Forest King Forest King กูโดนเข่าขวิด แป๊บหนึ่งสายเมาส์ผมมัน โอ้ย เรามี quest คือเก็บลูกเหลืองๆนี่ให้ครบ150แล้วก็เก็บลูกแดงให้ ครบ4อัน เดี๋ยวนะ โอ้โหเหี้ยอะไรวะ โอ้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว กูติดอะไรอ๋อ โอ้ย พีซิกวิ่งไล่ แต่ด่านนี้เก็บเงินง่ายนะเนี่ย เขาวิ่งมาทางนี้เข้ามาแล้ว โอ้ 15% ขอเก็บอีกสักลูกก็พอเออเฮ้อเฮ้อ ทำไมกู last man standing ด้วยวะเนี่ย โอเคโอ้โห อะไรอะตัวเหี้ยอะไรนะ อ๋อไอวีต้า Mimic พวกวีต้าคานิส เลือดผมเหลือ7เลือดผมเหลือ30ฮาว ไปซื้ออะไรเข้าเนี่ยผมเนี่ย กูตายละกูตายละ กูตายละ อีกทีเดียวกูตายละกูตายแล้ว เมื่อกี้กูไปซื้ออะไรเข้าอ๋อ เรารู้ละคือไอ้นี่ฟิล์มลี่ไอ้กรีดี้นี่ผมลืมอ่านว่ามันเก็บเงินได้90ก็จริงแต่ว่า มันจะลดเลือดเราให้เหลือ40แล้วพอไปบวกกับ runner ที่มันจะลดเลือดเราอีก30เอ้ยลดเลือดเราอีก10มันก็จะเท่ากับว่าผมมีเลือดอยู่แค่30บัดซบจริงๆรอบนี้ใครเอ่ย โอเคมีวิส กับ ใครเปิดไมค์วะ อ๋อเฮ้ยนี่ผมเหรอเนี่ย skill อะไรวะ ไม่เคยใช้ พูดอย่างเงี้ยผมไม่เคยใช้ skill ไม่เคยเล่นเจสนะเอา ขอฆ่าสักคนหนึ่งได้ก่อน มันคือ skill อะไรวะเนี่ย โอเค มีเพื่อนช่วย ผมเล่นไม่เป็นเพื่อน อ๋อเหมือนจะ อ๋อ พอจบ raid ปุ๊บมันก็จะไอ้นี่ เล่นไม่เก่งจริงๆอะไรอย่างงี้ โอเค อีกแค่สองคน อีกแค่สองคนมาละ Last man standing เพื่อนโอเค เก็บไปละ <coughs> โอเค เหมือนผมจะเข้าใจวิธีการเล่นเจฟแล้ว เจฟก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่โอเค แล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างทำโอเคอยู่นะสำหรับวันนี้ มันถือว่าโอเคกว่ารอบก่อนนะ รอบก่อนมากับเพื่อนไง เขาเลยโยนเกมปล่อยให้ผมตีฟรีได้ แต่ว่ารอบนี้ผมมาคนเดียว แล้วได้เล่นเป็นเจฟกับวิเตอร์วิชวลแล้วผมรู้สึกว่าเล่นเจฟเนี่ยโอเค ผมเล่นโอเคจริง ค่าแค่สองคนอย่างน้อยก็ถือว่าดีแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ